เราไปดูในส่วนของตัว Entertainment Complex บ้านเรานะครับก็คือศูนย์บันเทิงเนี่ยครบวงจรที่บ้านเราที่มีการพูดคุยค่อนข้างเยอะตอนนี้รายละเอียดล่าสุดเป็นอย่างไรแล้วติดตามได้ในช่วงของ
ค่ะ
Wealth Headline ครับ จริงๆแล้วเรื่องของ Entertainment Complex ที่เนี่ยถูกเสนอนะครับแล้วก็นำออกมาพิจารณาตั้งแต่สมัยรัฐบาลชุดที่แล้วก็คือภายใต้นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินแต่ว่าตอนนี้หลายฝ่ายก็ตั้งคำถามนะครับว่าแล้วการเดินหน้านะครับภายใต้รัฐบาลชุดใหม่ที่กำลังจะเดินหน้านี้เนี่ยมีประเด็นอะไรที่พูดคุยกันบ้างสถานที่ตกลงจะเป็นสถานที่ที่ไหนบ้างข้อดีข้อเสียที่มีการวิเคราะห์วิเคราะห์กันอย่างไรบ้างนะครับมาดูประเด็นนี้กันบ้างนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยครม.เห็นชอบกันไปนะครับในหลักการตั้งแต่เมษายนไปแล้วแล้วก็มอบหมายให้เจ้าภาพกรณีนี้คือกระทรวงการคลัง ไปศึกษากฎหมายพร้อมกับมีการตั้งนะครับคณะกรรมาธิการนะครับในการเปิดนะครับการศึกษาด้านสถานบันเทิงครบวงจรนี้เพื่อที่จะมีการปรับปรุงรับฟังข้อคิดเห็นกฎหมายและก็มีการนำเสนอครม.ในวาระถัดไปด้วยทีนี้ย้อนกลับไปรัฐบาลชุดที่แล้วนะครับครม.เนี่ยมีการประชุมกันมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่คมนาคมร่วมกับการท่าเรือกทม.หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาการจัดทำแผนพัฒนาพื้นที่ถามว่าพื้นที่ที่ว่าถึงคือที่ไหนบริเวณท่าเรือคลองเตยครับที่ตอนนี้ยังเป็นพื้นที่ว่างแล้วก็สามารถใช้ประโยชน์นี้นะครับเอามาใช้ประโยชน์พัฒนาใหม่ใช้ประโยชน์ให้เหมาะสมกว่าที่เป็นอยู่ได้เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นปัญหาชุมชนแออัดปัญหาการจราจรปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองก็ให้มีการจัดทำแผนพัฒนาพื้นที่ตรงคลองเตยนะครับให้ชัดเจนและเหมาะสมแล้วก็แล้วเสร็จให้โดยเร็วด้วยเพื่อประโยชน์สาธารณะของคนกรุงเทพเป็นสำคัญว่ามาแบบนี้ยังไม่มีความชัดเจนเรื่องตัวพื้นที่แต่ก็มีกระแสข่าวนะครับบอกว่าจะมีการผลักดันให้เสนอใช้พื้นที่ตรงนี้แหละครับก็คือท่าเรือคลองเตยเป็นพื้นที่ทางเลือกหนึ่งในการลงทุน Entertainment Complex ทีนี้เมื่อผ่านช่วงรอยต่อรัฐบาลมาแล้ววันนี้ดูยังจะไม่มีความคืบหน้ามากนักนะครับจนกระทั่งสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับตอนที่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรมีการแสดงวิสัยทัศน์ก็พูดเรื่องนี้บอกว่าจะมีการเดินหน้านโยบายนี้ในรัฐบาลชุดนี้ก็คือรัฐบาลของแพทองธารด้วยทีนี้สัปดาห์ที่ผ่านๆมานะครับมีการประกาศการเปิดตัวโครงการลงทุนขนาดใหญ่นะครับหนึ่งในผู้ที่มีความสนใจก็คือราชตรีนามัยสมาคมแห่งประเทศไทยนะครับที่จะสร้าง Entertainment Complex นะครับหรือสถานบันเทิงครบวงจรภายใต้ชื่อที่มีชื่อว่า The Royal Siam Haven ลงทุนประมาณ สองแสนล้านบาทด้วยกันอันนี้ก็สร้างความฮือฮาไม่น้อยทีเดียวนะครับทีนี้ต้องบอกแบบนี้ครับจริงๆแล้วราชตรีนามัยสมาคมเนี่ยเขาทำสนามม้านะครับและแต่ก่อนเนี่ยเขาก็เช่าพื้นที่ของบริเวณสนามม้านางเลิ้งอยู่พอภายในปีประมาณสักปี สองพันสิบเก้า นะครับ สองพันยี่สิบ เนี่ยทางด้านของเจ้าของที่ไม่ได้มีการให้เช่าต่อดังนั้นก็เลยหารูปแบบธุรกิจใหม่และนั่นก็คือ Entertainment Complex นั่นเองทีนี้นอกเหนือไปจากราชตรีนามัยสมาคมนะครับมีอะไรต่อไปบ้างบริษัทชั้นนำระดับโลกหลายแห่งเองก็แสดงความสนใจว่าจะมีการลงทุนในบ้านเราสมาคมเองนะครับก็คือราชตรีนามัยสมาคมนี้ก็เป็นหนึ่งในคนที่ขอใบอนุญาตประกอบธุรกิจพูดง่ายก็จะต้องไป bidding กันส่วนใครจะได้เป็นบริษัทในบ้านเราเองเป็นองค์กรในบ้านเราเองหรือจะเป็นต่างประเทศนี้อีกเรื่องหนึ่งทีนี้อยู่ระหว่างการในแง่ของการออกกฎหมาย อยู่ระหว่างการร่างนะครับพระราชบัญญัติประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรนะครับเพื่อให้สามารถประกอบกิจการคาสิโนถูกกฎหมายได้ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดนะครับก็มีความหมายว่าตอนนี้เนี่ยเดินหน้าในการที่จะร่างกฎหมายให้แล้วเสร็จ ร่างเสร็จปั๊บก็ต้องผ่านการเข้าพิจารณาของทางสภานะครับก็จะผ่านกระบวนการนิติบัญญัติตามปกติจึงค่อยสามารถที่จะเดินหน้าได้ทีนี้ไปดูกันบ้างว่าในการที่จะจัดแล้วเนี่ยดีไม่ดีอย่างไรศึกษาอะไรกันบ้างไปดูประเทศที่เขามีนะครับคาสิโนแบบถูกกฎหมายกันบ้างว่าประเทศอื่นเขาทำอะไรกันบ้างทางด้านของอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยนะครับหอการค้าไทยแล้วก็ประธานที่ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจไทยบอกว่า เมื่อศึกษาตัวอย่างของประเทศที่เปิดอนุญาตให้มีคาสิโนถูกกฎหมายถามว่ามีอะไรกันบ้างเช่นลาสเวกัสที่เนวาดาสหรัฐอเมริกามาเก๊าสิงคโปร์เกาหลีใต้ฟิลิปปินส์และเวียดนามเขาเป็นอย่างไรกันบ้าง พบนะครับว่าเอาตัวรายได้ก่อน ลาสเวกัสประมาณนะครับ สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับมาเก๊า สามหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเวียดนาม ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐสิ่งนี้เป็นรายได้ที่เข้าประเทศนะครับส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับส่วนประเทศที่เปิดคาสิโนถูกกฎหมายก็ไม่ได้มีภาพลักษณ์นะครับของการพนันที่รุนแรงเพราะเวลาคนไปเที่ยวสิงคโปร์กับเวียดนามเขาก็ไม่ได้นึกว่าคาสิโนเนี่ยเป็นหลักนะครับแต่ว่าคาสิโนเป็นผลพลอยได้อีกส่วนหนึ่งที่มาค้ำยันการท่องเที่ยวเขาทีนี้แล้วบ้านเราล่ะครับถ้าเกิดว่ามีการเปิดสถานบันเทิงครบวงจรแบบนี้ก็คือพูดง่ายจะมีคาสิโนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นี้เนี่ยเงินสะพัดเท่าไหร่ประมาณการเอาไว้ สามพัน ล้านดอลลาร์ประมาณ หนึ่งแสนล้านบาท ทางด้านของผู้ช่วยผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็คืออาจารย์วิเชียรแก้วสมบัติบอกว่าสถานบันเทิงครบวงจรหรือว่า Entertainment Complex ในบริบทบ้านเราประกอบด้วยบริการต่างๆครับเช่นคาสิโนคือหนึ่งในนั้นจะมีห้างสรรพสินค้าโรงแรมหรูห้าดาวร้านอาหารบาร์ศูนย์การประชุมสวนสนุกพูดง่ายคาสิโนเป็นหนึ่งในองค์ประกอบนะครับที่ก็บอกว่าสัดส่วนจะไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เวลาที่เราศึกษานะครับเปิดพื้นที่เป้าหมายหลักห้าแห่งผลกระทบเชิงบวกเชิงลบจะเป็นอะไรบ้าง รัฐบาลเองวางแผนเปิดในพื้นที่เป้าหมายมีห้าแห่งนะครับเมื่อสักครู่เราพูดถึงพื้นที่ท่าเรือคลองเตยนี่หนึ่งพื้นที่ถัดมาคือบางกระเจ้านี่อยู่ในเขตของสมุทรปราการต่อมาคือในพื้นที่ อี อี ซี ซึ่งประกอบไปด้วยสามจังหวัดด้วยกันนะครับก็คือทางด้านของ ฉะเชิงเทราชลบุรีแล้วก็ระยองไม่รู้เป็นพื้นที่ไหนแต่ว่าเป็นว่าพื้นที่ อี อี ซี นอกจากนี้ยังมีการพิจารณาที่เชียงใหม่และภูเก็ตน่าจะเปิดบริการได้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก คืออีกเก้าปีข้างหน้านู้นเลยนะครับทีนี้ถามว่าผลกระทบเชิงบวกก่อนมีอะไรบ้างดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติการเพิ่มขึ้นรายได้นะครับของการท่องเที่ยวการสร้างงานการกระจายรายได้ในภาคบริการรวมถึงการเพิ่มรายได้ให้รัฐนะครับผ่านภาษีค่าธรรมเนียมในขณะที่ผลกระทบเชิงลบมีอะไรกันบ้างความเสี่ยงต่อการขยายตัวของเศรษฐกิจใต้ดินผลกระทบต่อหนี้สินครัวเรือนเพราะเรากลัวว่าอะไรครับเปิดปั๊บคนที่ไปเล่นก็คนไทยนี่แหละครับและท้ายที่สุดก็เลยกลายเป็นปัญหาหนี้สินจากการพนันนี่แหละครับนอกจากนี้ยังมีเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางรายได้ที่อาจจะเกิดเพิ่มขึ้นตลอดจนต้นทุนทางสังคมจากปัญหาการติดการพนันนะครับทีนี้ก็ต้องมาดูต่อไปแล้วครับว่าบวกลบแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างทีนี้ไปดูไหมครับว่าทุนต่างประเทศที่สนใจมีที่ไหนกันบ้างน้องเมย์
ใมีหลายที่มากเลยนะคะ ก่อนหน้านี้เองก็ถือว่ามีรายงานข่าวจากสื่อมาเก๊านะคะ ว่าร็อบโกลสไตน์ประธานบริหารของ Las Vegas Sands หรือว่า แอล วี เอส ยืนยันว่าสนใจค่ะ ที่จะลงทุนคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทยภายใต้โครงการสถานบันเทิงครบวงจร Entertainment Complex โดยโกลสไตน์ก็มองว่าการเปิดคาสิโนในประเทศไทยอาจเกิดขึ้นได้เร็วกว่าในญี่ปุ่นด้วยซ้ำ สอดคล้องกับที่นักวิเคราะห์บางรายที่ระบุไว้ก่อนหน้านี้ว่าไทยจะเปิดให้บริการได้ในปี สองพันยี่สิบเก้า ก่อนหน้าที่ญี่ปุ่นจะเปิด เอ็ม จี เอ็ม Osaka ที่มีกำหนดการเปิดให้บริการในปี สองพันสามสิบ อีกทั้งสำนักข่าว Bloomberg ค่ะ ก็รายงานว่า เอ็ม จี เอ็ม Resorts International และ Galaxy Entertainment Group ก็อยู่ในช่วงระหว่างการศึกษาศักยภาพของการเปิดคาสิโนในไทยเช่นเดียวกัน แล้วก็มุมมองของ Maybank ซึ่งก็เป็นธนาคารเพื่อการลงทุน รายงานว่าเจนที่สิงคโปร์อาจเข้าร่วมประมูล เพื่อประกอบกิจการคาสิโนในไทยอีกด้วย โอ้โห กลายเป็นประเทศไทยเนื้อหอมเลยนะคะ และรายงานเองระบุว่าการทำให้คาสิโนซึ่งเป็นศูนย์รวมความบันเทิงในประเทศไทยถูกกฎหมาย นอกจากจะเป็นการเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยวของไทย เพิ่มขึ้นมาแล้วประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็คาดว่าค่าใช้จ่ายนักท่องเที่ยวโดยเฉลี่ยต่อหัวเนี่ยจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หกหมื่นห้าพันห้าสิบ บาท หรือราวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อทริปในไทย เบื้องต้น ข้อเสนอของรัฐบาลไทยก็มีการเสนอการจัดเก็บภาษีรายได้จากการเล่นเกมขั้นต้นหรือว่า จี จี อาร์ ในอัตราที่ค่อนข้างต่ำค่ะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนความคืบหน้าของกฎหมายทางคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการเปิดสถานบันเทิงครบวงจรหรือว่า Entertainment Complex ก็ระบุว่าปัจจุบันสถานบันเทิงครบวงจรก็ถือว่าตอบโจทย์เทรนด์ธุรกิจการท่องเที่ยวที่ปรับตัวเข้าสู่อุตสาหกรรมในกลุ่มของ Fun Economy ซึ่งเติบโตอย่างรวดเร็วแล้วก็ต่อยอดไปถึงอุตสาหกรรมกีฬาสถานบันเทิงธุรกิจการจัดประชุมและจัดนิทรรศการหรือว่า ไมซ์ นั่นเอง ซึ่งการนำธุรกิจคาสิโนและการพนันถูกกฎหมายให้เข้ามาอยู่ในระบบก็ต้องมีมาตรฐานภายใต้การควบคุมของกฎหมายและก็ต้องมีการจัดเก็บรายได้รวมถึงภาษีอย่างถูกต้องด้วยสำหรับ Fun Economy ก็เป็นอุตสาหกรรมที่เติบโตอย่างรวดเร็วค่ะซึ่งก็มีมูลค่าของอุตสาหกรรมเนี้ยทั้งโลกอยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐก็เทียบเท่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ทั้งโลกเลยนับว่าเป็นอุตสาหกรรมที่มีขนาดใหญ่แล้วก็เกี่ยวข้องกับคนจำนวนมหาศาลแล้วก็เกี่ยวข้องกับอีกหลากหลายอุตสาหกรรมซึ่งถ้าหากดูมูลค่าทางเศรษฐกิจในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะสถานบันเทิงครบวงจรทั่วโลกเนี่ยมีมูลค่ามากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วคาดว่าจะเติบโตไปถึง สองจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วงปี สอง พันยี่สิบแปด ด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นเม็ดเงินที่เข้ามาอย่างมหาศาล รวมไปถึงมันมีทั้งเรื่องของการ spending ในการจับจ่าย แล้วก็เกี่ยวเนื่องกับหลากหลายอุตสาหกรรมด้วยค่ะพี่วิทย์ ฝากกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะคะ